คนบันเทิงแห่ยินดี สาวสวยตัวเล็กคนนี้ประกาศข่าวดีเรียนจบแล้ว ช่วงนี้ดาราดังตบเท้าเข้ารับปริญญากันไปหลายคน ล่าสุดถึงคิวของดาราสาวไซซีอภิชยาแซ่จัง ดารานักแสดงนักร้องสาวสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยความสวยน่ารักเก่งของเธอทำเอามีแฟนคลับชื่นชอบติดตามจำนวนมาก และล่าสุดสาวไซซีประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมเผยภาพตัวเองพร้อมระบุแคปชั่นว่าจบจริงๆแล้วครับ เจอกันวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิต ส่วนเวลาซีจะมาแจ้งอีกทีนะคะ เคลียร์คิวกันให้ว่างนะ มาเจอกันนะคะ ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับสาวไซซีด้วยนะคะ